นี่เราพูดเรื่องเบียร์มามาพอสมควรแล้วนะครับ เรามาพูดถึงไวน์กันบ้างเนาะสำหรับไวน์นะครับไวน์ก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเป็น Table Wine คือไวน์ทั่วไปนะครับไวน์ที่เป็นไวน์ขาวไวน์แดงไวน์ชมพูนะครับสำหรับไวน์ Sparkling Wine ก็คือไวน์อัดแก๊สนั่นเองอัดแก๊สเข้าไปจะเป็นพวกไวน์ที่มีฟอง Fortified Wine นะครับไวน์ที่ไม่ได้ใช้องุ่นมาทำเป็นไวน์จะเป็น sherry wine หรืออะไรก็ตาม ส่วน Aromatized Wine Aromatized Wine จะเป็นไวน์สมุนไพรนะครับ นิยมเอามาทำในค็อกเทลนั่นเอง ที่เรารู้จักกันดีก็รู้จักกันแค่สองตัวด้วยกันนะคือ Table Wine กับ Sparkling Wine อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในสมัยก่อนย้อนไปในอดีตนะครับไวน์ถือว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับชนชั้นสูงนะครับ ในสมัยก่อนสังเกตขวดที่วางบนที่ในเอกสารนะครับ ลักษณะขวดไวน์สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้จะไม่ค่อยมีโลโก้อะไรไม่ค่อยมีฉลากอะไร แต่มีราคาแพงมากนะครับเพราะสมัยก่อนเครื่องพิมพ์ยังไม่มีโรงงานยังไม่มีเป็นการหมักไวน์ในประเทศในสมัยนั้นก่อนสงครามโลก พอมีสงครามโลกเกิดขึ้นปุ๊บก็มีการเคลื่อนย้ายไวน์มีการแย่งชิงไวน์มีเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งไวน์ที่ถูกสต็อกบนเรือนะครับที่ระหว่างขนส่งมายังประเทศต่างๆยังทวีปต่างๆ เกิดการล่มการจมเกิดขึ้นไวน์ก็ถูกจมลงไปในมหาสมุทรแล้วจนแล้วจนรอดในสมัยปัจจุบัน <coughs> ก็เริ่มมีวิวัฒนาการกู้เรือ ได้ได้ดีขึ้นนะครับก็ได้พบซากเรือได้พบลังที่บรรจุไวน์ที่ยังคงสมบูรณ์ดี เพราะว่าบ่มอยู่ในน้ำไม่ได้ไม่ได้เกิดการเสียหายอะไร ก็ได้เกิดมีการเอามาขายในตลาดของไวน์มากขึ้น ราคาแพงมากนะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มไม่ค่อยมีนะครับนั้นไวน์เนี่ยในสมัยยุคนั้นราคาถ้าในยุคนี้มาขายนะครับแพงมาก เพราะไวน์ยิ่งหมักยิ่งดีนะครับยิ่งหมักไวน์เป็นเครื่องดื่มที่หมักจากผลไม้นะครับที่ไม่ได้เอามากันเนาะเป็นเป็นเครื่องดื่มที่ได้จากการหมักเหมือนเบียร์แต่ไวน์เนี่ยมีวิธีการทำโดยใช้ยีสต์มาหมัก ซึ่งตัวยีสต์จะมีหน้าที่กินน้ำตาลกินความหวานของน้ำผลไม้ แล้วขับถ่ายออกมากลายเป็นแอลกอฮอล์แล้วเกิดการบ่มตัวเกิดขึ้นขึ้นจนกลายเป็นตัวน้ำไวน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นไวน์มีการใช้ยีสต์หลากหลายแบบมาก การใช้ยีสต์มาบ่มไวน์นั้น ก็จะเกิดมีการใช้ยีสต์เริ่มแรกจากการใช้ยีสต์ธรรมชาติ ถ้าเรารู้จักกันดีก็ ตัวเปลือกของสับปะรดนะครับ ตาของผลไม้ต่างๆ พวกนี้จะมียีสต์ธรรมชาติอยู่ ถ้าเราฝานเอาเฉพาะเปลือกของสับปะรดมาหมักน้ำผลไม้หมักไวน์ก็จะได้ยีสต์ธรรมชาติอีกประเภทหนึ่งที่ ที่ไม่ต้องใช้ยีสต์สังเคราะห์เลยนะครับ แต่สำหรับยีสต์ธรรมชาตินั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะคุณสมบัติของมันก็คือความแรงอาจจะสู้เท่ากับยีสต์สังเคราะห์ไม่ได้นะครับ เพราะยีสต์สังเคราะห์ก็จริงๆก็ได้จากธรรมชาตินี่แหละครับ ก็มีการสังเคราะห์ออกมาให้กลายเป็นยีสต์ที่สามารถเอามาบ่มไวน์ได้นั่นเอง บ้านเราก็จะมียีสต์ทำขนมปัง ยีสต์ทำเครื่องดื่มโดยเฉพาะก็มีนะครับ ก็จะมีราคาแพงขึ้นไปนิดหนึ่งสำหรับยีสต์ขนมปังที่เราที่เราไม่นิยมไม่นิยมใช้ในเครื่องดื่มไวน์ก็เพราะว่า กลิ่นของกลิ่นกลิ่นของ ไวน์ค่อนข้างแรง กลิ่นของยีสต์ค่อนข้างแรงทำให้เครื่องดื่มไวน์ไม่น่าไม่น่าพึงปรารถนาในการดื่มสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการดื่มการใช้ยีสต์มาหมักไวน์ก็ต้องใช้ยีสต์ที่ทำไวน์หมักไวน์โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นการหมักไวน์ไม่ไม่ยากนะครับ แต่ที่ยากก็คือการที่เราจะ บ่มยังไง เราจะหมักยังไง ให้มันสะอาด ให้มันปราศจากการติดเชื้อ ให้มันปราศจากเขาเรียกว่าแก๊สไข่เน่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะใช้สารเคมีไหม หรือว่าใช้สารสังเคราะห์ไหมที่เรียกว่า เค เอ็ม เอส ที่เป็นกำมะถัน แทนที่เราใช้น้ำร้อนใช้ความร้อนในการทำให้ไวน์เนี่ยใส เรากลับใช้ เค เอ็ม เอส ที่เป็นเม็ดฟองหย่อนลงไปในขวดของเราก็จะเกิดการทำให้เกิดปฏิกิริยาทำให้น้ำมันใสขึ้น แต่ก็แลกมาด้วยกับกลิ่นที่มีลักษณะเป็นกลิ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นการหมักไวน์เราก็ต้องรู้วิธีการก่อนว่าเริ่มจากเราจะใช้ ใช้ผลไม้ชนิดใดนะครับ การหมักไวน์ควรใช้ผลไม้ที่มีลักษณะมีความฝาด มีความเปรี้ยว และมีความหวาน แล้วถ้าผลไม้นั้นไม่มีความฝาดล่ะ ไม่มีความเปรี้ยวทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ใช้ลูกพรุนหรือว่าลูกหยีลูกพรุนพวกนี้นะครับ เอามาลูกหยีมาใส่ในใน ในถังหมักเราเพื่อปรับค่า เป็นค่าของ พี เอช ค่า พี เอช ต่างๆของความกรดเป็นด่างของน้ำนั่นเองนะครับ แล้วส่วนความฝาดเนี่ยเราก็อาจจะใช้เปลือกของไม้โอ๊กมาแช่ตอนหลังก็ได้ เพื่อให้เกิดสารเทนนินให้เกิดความฝาดเกิดขึ้นก็ได้ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าน้ำ น้ำที่เรามาทำเป็นไวน์เนี่ยเราใช้ไวน์เราใช้ไวน์ผลไม้อะไรครับผลไม้บางตัวไม่เหมาะกับการทำให้มันรสชาติฝาด เราก็จะใช้ทำเป็น sweet wine เป็นไวน์หวานไปอย่างเช่นน้ำอ้อยอย่างเช่นกระท้อนเลยครับก็พอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าให้สมบูรณ์แบบเลยก็ควรจะเป็น น้ำผลไม้หรือน้ำสมุนไพรที่มีความฝาดและความเปรี้ยวอย่างเช่นน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโฮเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ เพราะในเปลือกของมันมีความเป็นเทนนินมีความฝาดค่อนข้างสูง และที่สำคัญตัวมันเองเนี่ยมันสร้างสีได้เป็นสีออกชมพูอ่อนน่าดื่มน่าน่ารสชาติเข้มข้นดีมากนะครับ สังเกตได้ว่าในบ้านเรามีผลไม้สมุนไพรหลากหลายมากที่สามารถมาทำไวน์ได้ แต่บ้านเราไม่ค่อยทำกัน เพิ่งจะมาบูมกันก็คือในวิสาหกิจชุมชนหรือว่าโอท็อปที่มีตาม ตามตำบลต่างๆที่เริ่มมีพัฒนากันมากขึ้นในขณะที่ต่างประเทศมีไวน์ประเภทนี้นานแล้วนะครับมีไวน์หลากหลายรูปแบบไวน์ที่นิยมตอนนี้ก็จะเป็นไวน์กล้วยหอมนะครับที่บ้านเราก็ยังไม่ค่อยทำกันไวน์กล้วยหอมไวน์น้ำขิงครับก็ดังมากในต่างประเทศส่วนไวน์กล้วยหอมเนี่ยที่บ้านเรายังทำค่อนข้างยากเพราะว่ากล้วยหอมเราไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าก็ทำได้แล้วนะครับแต่ว่าด้วยด้วยความรสชาติของมัน character มันมันไม่ค่อยเหมาะกับการดื่มสังสรรค์สักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นการทำไวน์ในบ้านเราต้องคำนึงความฝาดความเปรี้ยวแล้วก็องค์ประกอบในการทำด้วยนะครับว่าเราใช้เราใช้วัตถุดิบใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานหรือไม่นะครับในบ้านเราก็จะเป็นเป็นถังหมักทั่วไปเนาะเป็นถังแก้วถังอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญคือต้องสะอาดและที่สำคัญคือต้องมีการพาสเจอร์ไรซ์มีการมีวิธีการทำที่สะอาด ไม่สามไม่ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อครับ ดังนั้นนะครับการหมักไวน์ชุมชนนะครับเราเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มันเป็นบ้านๆไม่หรูหราอะไรมากแต่ตรงนั้นความสะอาดและที่สำคัญเลยนะครับเราต้องป้องกันอากาศที่มันจะลงไปได้ในในถังหมักไวน์เราโดยที่ต้องอาจจะเป็นท่อน้ำต่อเข้าไปในน้ำเพื่อให้แอลกอฮอล์ปุด ระเหยออกมาออกทางที่แก้วน้ำที่เราทำต่างหากหรือเรียกอีกอย่างว่าไอ้ airlock นะครับบ้านเราก็ไม่มีก็ต้องซื้อนะครับ airlock ก็เป็นการทำให้อากาศออกได้แต่เข้าไม่ได้นะครับมันต้องระวังนะครับต้องระวัง ถามว่าถามว่าเราไม่ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายได้ไหมก็ได้ครับแต่มันก็ค่อนข้างควบคุมยาก ควบคุมแอลกอฮอล์ยากควบคุมการติดเชื้อค่อนข้างยากและที่สำคัญก็คือเวลาตอนที่เรา เราหมัก สมมติเราหมักมะม่วงหาวมะนาวโห่ได้ที่แล้วใช่ไหมครับสักหมักสิบสักสิบสี่วันเราก็จะทำการกรองเอาเนื้อทั้งหมดออกหมดให้เหลือแต่น้ำเราเรียกว่าการเราเรียกว่าวิธีการ drip นะก็คือเหลือแต่น้ำใส่ถังไว้แล้วก็ปิดฝาใส่ airlock เหมือนเดิมนะครับใส่ airlock เหมือนเดิม แล้วเราก็บ่มไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับพอครบหนึ่งเดือนปุ๊บเราก็จะทำการถ่ายหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะหมักยาวก็ถ่ายอีกหนึ่งครั้งพอหมักอีกหนึ่งครั้งใส่สีจะใสขึ้นนะครับนอกจากใสแล้วเนี่ยกลิ่นแอลกอฮอล์ก็จะ smooth มากขึ้นกลิ่นไม่แรงมากแต่ว่าแอลกอฮอล์ออกมาออกมาเต็มๆเลยนะครับแล้วเราถึงจะไปใส่ในถังที่ไม่ต้องใช้ airlock แล้วนะครับสามารถบ่มไปได้เลยจนกว่า พูดง่ายๆก็คือในในขั้นตอนที่หนึ่งที่เราเราเอาเนื้อออกแล้วรอบที่สองเนี่ย มันจะมีชีสเค้กก็คือตัวตัวยีสต์ที่มันตายแล้วครับมันจะร่วงอยู่ข้างล่างเป็นชีสยีสต์ชีสเค้กเราต้องกรองค่อยๆดูดเอาจากน้ำใสๆออกมาใส่จังหวะที่สามนะครับพอจังหวะที่สองก็จะหมดไปแล้วตะกอนไม่มีอะไรแล้วจังหวะที่สามเนี่ยเราก็จะบ่มไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราพอแล้วนะครับสักเดือนสองเดือนเราพอแล้วเราอยากจะบรรจุขวดจริงๆนะนะครับเราก็จะทำการฆ่ายีสต์ด้วยการต่อท่อมากรองอีกครั้งหนึ่งโดยเอาท่อเนี่ยผ่านความร้อนเป็นเป็นหม้อหนึ่งหม้อหรือว่าน้ำก็แต่ผ่านเราเรียกว่าพาสเจอร์ไรซ์อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ องศาขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ยีสต์น็อกแล้วก็น็อกยีสต์เองให้มันตาย ถ้าเราไม่ทำแบบแบบนี้ก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งคือใช้สาร เค เอ็ม เอส เราใช้เป็นเม็ดนะครับ ก็คือหยดลงไปในในในถังหมักเรา มันก็ทำการฆ่ายีสต์ตายหมดเลยนะครับ แล้วน้ำก็จะใสขึ้นนะครับ วิธีการทำแบบนี้ก็ก็ทำมันยังแพร่หลายไม่อันตรายนะครับ แต่ว่าบางบางกลุ่มบางท่านก็จะบอกว่า เค เอ็ม เอส มันเป็นกำมะถันมันไม่ดีต่อสุขภาพมันอย่างนี้ ก็แล้วแต่แล้วแต่วิธีการดูแลวิธีการใช้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใช้ เค เอ็ม เอส ไปแน่นอนยีสต์ไม่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสีของของน้ำไวน์เราก็ยังคงเป็นสีเดิม เป็นสีเข้มข้นเหมือนเดิม แต่อย่างที่ผู้บรรยายเคยทำมาคือไม่เคยใช้ เค เอ็ม เอส เลย สีจากที่เคยเป็นสีชมพูสวยเลยนะครับ ผ่านไปสัก สี่ห้า เดือน สีจะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อน เหมือนกันทุกทุกอันทุกรูปแบบเลย เหมือนกันทุกผลไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือขั้นตอนตรงนี้เราต้องกำจัดยีสต์ให้หยุดนะครับ ถามว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นได้ไหมเพื่อน็อกยีสต์ได้ครับ แต่ยีสต์ยังไม่ตายนะครับ ยีสต์ยังไม่ตาย ยีสต์ยังคงอยู่นะครับ ยีสต์ก็ยังคงคงทำงานของมันอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เสียครับ มันไม่ดีครับ เพราะถ้ามันยิ่งนานเข้าไปยีสต์ยังทำงานอยู่ มันส่งผลให้ตัวน้ำไวน์มีรสชาติแปลงๆมีรสชาติไม่น่าพึงประสงค์เกิดขึ้น และอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อในภายหลังได้ การบรรจุขวดก็เช่นกัน พอเราบ่มได้ที่แล้วนะครับ เดือนสักเดือนหรือสองเดือนนะครับ น้ำใสแจ๋วแล้วนะครับ บรรจุขวดเราต้องทำการผ่านเคมโทษนะครับทำการผ่านความร้อนหรือว่า sterilize ถ้าเราไม่ sterilize เราต้องใช้น้ำยาสตาร์แซน น้ำยาสตาร์แซนมีอัตราส่วนในการผสมอยู่นะครับ ไม่อันตรายนะครับ เป็นสตาร์แซนผสมหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งแกลลอน แล้วล้างล้างได้ สามสี่ รอบเลย จะทำให้ให้ไม่มีการติดเชื้อในขวด แล้วถึงเราเราถึงจะ คว่ำขวดให้แห้งแล้วก็มัดกรอกได้เลย แล้วก็ปิดฝา คราวนี้เราก็บ่มยาวได้เลยครับ ก็จะเป็นเป็นการทำไวน์ชุมชนที่ไม่ยากอะไรเลยครับ อุปกรณ์มีขายทั่วไปชุมชนที่ไหน ที่ไหนห่างไกลก็สามารถสั่ง Lazada สั่งอุปกรณ์มีเป็นเซตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมักเบียร์การหมักไวน์มีครบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ทฤษฎี เรารู้หลักการในการหมัก ไวน์นะครับ เราทำไม่ยากเลย เราทำได้ทุกอย่าง และที่สำคัญเราต้องมีตัววัดความหวานด้วยนะ หรือว่าเป็น refractometer ถ้าไม่มีก็เป็นตัวที่วัดแอลกอฮอล์ครับ วัดตั้งแต่ค่า P ตั้งแต่แรกเลย แล้วมาบวกลบคูณหารตอนสุดท้าย กรณีที่ผู้บรรยายทำผู้บรรยายจะตั้งค่าความหวานตอนแรกไว้เลยตั้งแต่ต้มตอนแรก มีทั้งต้มและไม่ต้มนะครับ สมมติทำมะม่วงหาวมะนาวโฮต้มน้ำร้อนแล้วครับใช้เนื้อด้วยต้มแล้วใช้น้ำตาลด้วยค่าความหวานที่ทำไว้ก็คือ ยี่สิบสี่ บริก ค่าความหวานก่อนการหมักนะครับพอมาพอเริ่มหมักปุ๊บแอลกอฮอล์เริ่มทำงานเริ่มมีการเกิดแอลกอฮอล์มากขึ้นมากขึ้นจนเสร็จสิ้นกระบวนการที่สองเดือนนะครับวัดค่าความหวานจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินเก้าบริกนะครับเห็นไหมครับจากยี่สิบสี่เหลือเก้าบริก บวกลบคูณหารกันแล้วนะครับจะได้แอลกอฮอล์อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือการคิดสำเร็จรูปเนาะจริงๆแล้วมีมีการคิดคำนวณคูณสามเท่าคูณสี่เท่าต่างๆออกมาเป็นค่าแอลกอฮอล์แต่หลักๆที่เคยทำมาก็อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองความหวานอยู่ที่แปดบิก ทุกท่านอาจจะมองงงว่าความหวานแปดบิกคือระดับไหนก็คือการที่เราเปิด เราปอก น้ำมะพร้าวออกมาปุ๊บแล้วดื่มน้ำมะพร้าวสดๆนั่นแหละครับคือแปดบิกคือความหวานธรรมชาติที่คนรับได้ ถ้าเกิดความหวานเกินสิบห้าบิกขึ้นไปก็นึกถึงพวกชานมไข่มุกอะไรต่างๆพวกนั้นคือสิบแปดบิกยี่สิบบิกขึ้นเพราะฉะนั้นที่เรากินชากาแฟที่เราอ้วนลงพุงกันก็เพราะว่าเรากินความหวานเกินพิกัดในแต่ละวันที่เราที่เราควรจะดื่มโดยเฉพาะความหวานที่เราควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไวน์นะครับก็จะมีทั้งไวน์ที่เป็นไวน์หวานทั้งไวน์ที่เป็น dry D R Y dry แปลว่าไวน์หวานน้อยถ้าเป็น extra dry คือไม่หวานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำไวน์ประเภทไหนหวานหรือไม่หวานหรือไม่หวานเลยก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูเราพูดถึงเรื่องการทำไวน์ไปแล้วเราลองมาดูประโยชน์ของการดื่มไวน์บ้างแล้วกันเนาะนะครับไวน์ก็มีประโยชน์คล้ายๆกับเบียร์เลยนะครับ ไวน์ได้เรื่องของสุขภาพหัวใจ ไวน์แดงมีสารโพลีฟีนอลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรสเวอราทรอลนะครับซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยง ของโรคหัวใจนะครับเพราะว่ามีไขมันดี เอช ดี แอล มีการลดการเกิดอักเสบการอุดตันของหลอดเลือดเพราะฉะนั้นถ้าพูดกันจริงๆเลยนะครับไวน์จะมีผลต่อมีข้อดีต่อเลือดลมนั่นเองนะครับสูบฉีดดีลดเลือดลมเรามีผลหลายอย่างนะครับส่วนสารต้านอนุมูลอิสระมีอยู่แล้วนะครับในไวน์มีพอๆอาจจะมีมากกว่าเบียร์ด้วยซ้ำไปเพราะไวน์แดงมีพวกฟลาโวนอยด์มีแทนนินที่สารให้ความฝาดนะซึ่งช่วยป้องกันความเสื่อมสภาพของเซลล์และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดด้วยนะเห็นไหมครับไวน์สามารถดื่มแล้วช่วยลดการเกิดมะเร็งเกิดขึ้นด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับไวน์ก็ยังทำให้เกิด การทำงานสมองที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าช่วยลดอาการอัลไซเมอร์ลดความเสี่ยงการเป็นความจำเสื่อมนะครับแล้วก็ ไวน์ยังควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับเพราะมันก็เรื่องเรื่องของเลือดลมเนาะ เพราะพวกนี้จะช่วยเรื่องของช่วยอาจช่วยเพิ่มความไว อินซูลินและช่วยการควบคุมน้ำตาลนะครับพวกนี้ก็มีช่วยเพิ่มช่วยลดก็อยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้เนาะโอเค ครับคราวนี้นอกจากนี้แล้วมีอีกกก็ยังมีเรื่องของ การป้องกันการเกิดเลือดแข็งตัวการช่วยสุขภาพผิวพรรณที่ดีสังเกตคนที่ดื่มไวน์หน้าจะฉ่ำหน้าแดงแก้มแดง ผิวพรรณค่อนข้างดีก็เกิดการดื่มไวน์ที่ที่ถูกต้องดื่มอย่างเหมาะสมแล้วก็ เข้าใจความเป็นไวน์ว่าไวน์ประเภทไหนควรดื่มอย่างไรไวน์ประเภทไหนควรควรดื่มเพื่อช่วยด้านใดนั้นไวน์แต่ละตัวมีคุณสมบัติแตกต่างกันแต่ก่อนก็มีไวน์กระชายดำเนาะ ดังๆที่ช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศช่วยเรื่องของ โควิดอะไรต่างๆมากมายมีเยอะแยะมากมายนะครับไวน์ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับ